สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลโอนะคะ ที่โชว์รูมรถสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะ โชว์รูมของเรามี สอง สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ สาขาที่ สอง อยู่ที่บ้านเก่าซอย สิบสอง อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ เจ้าของเดิมนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่อบตนะคะ อายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ เอารถมา turn เป็นรถ สี่ ประตูนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าของรถกันเลยนะคะ โคมไฟหน้านะคะ ใสกิ๊งไม่เหลืองเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีโลโก้ของ Suzuki Swift ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูยางนะคะ เป็นยางของ Goodyear นะคะ เราเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นเลยนะคะ คันนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายรถกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโคมไฟท้ายนะคะ โคมไฟท้ายนะคะ มีการดีไซน์ที่สวยงามมากเลยนะคะ พร้อมใช้งานทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในตัวรถกันเลยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ มีแอร์แบ็กตรงที่พวงมาลัยด้วยนะคะ รถคันนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ระบบแอร์นะคะ เป็นระบบแอร์ manual นะคะ การใช้งานง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลหน้านะคะ เครื่องเล่นนะคะ จะเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงกระจกนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะคันนี้ รถคันนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องนะคะ เราได้ถ่ายของเหลวสปาเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถเก๋งเล็กไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ รถปี ห้าหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สี่ เก้า สี่ ห้า หก นะคะ เบอร์เซลโอเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เซลโอขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ